เราจะพูดคุยข่าวสารเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับไม่ให้เสียเวลาเริ่มต้นจากประเด็นใหญ่ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในเมืองไทย เป็นประเด็นใหญ่เป็นประเด็นร้อนจริงๆนะครับก็คือเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรได้มีการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ แทนที่คุณเศรษฐาทวีสินที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพ้นจากตำแหน่งไป และชื่อที่ออกมาก็คือชื่อของแพทองธารชินวัตรนะครับมีท่าทีของสื่อต่างชาติเกิดขึ้นมากมายครับแล้วก็เอาเข้าจริงถึงตอนนี้ ก็เริ่มมีท่าทีแสดงความยินดีอย่างไม่เป็นทางการต่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วและชาติที่แสดงความยินดีต่อว่าที่นายกแพทองธารเป็นชาติแรกๆเป็นผู้นำกลุ่มแรกๆเลย ก็คือกัมพูชาครับล่าสุดนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ผู้นำกัมพูชาได้แสดงท่าทีแสดงความยินดีต่อว่าที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นบุตรสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตบอกว่าในฐานะ รัฐบาลและประชาชนกัมพูชาขอแสดงความยินดีต่อการได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยของคุณแพทองธารชินวัตรและ หวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะสะท้อนถึงความเชื่อมั่นและความไว้วางใจที่ประชาชนไทยมีต่อการเป็นผู้นำของคุณแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยังบอกด้วยนะครับว่ากัมพูชากับไทยถือได้ว่ามีความสัมพันธ์ทวิภาคีและมีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เป็นระยะเวลายาวนานโดยนายกรัฐมนตรีกัมพูชายังเชื่อด้วยว่าทั้งสองประเทศจะเดินหน้าเป็นพันธมิตรหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่มีอยู่ต่อไป นี่ครับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยังบอกด้วยนะครับว่าภายใต้ความสัมพันธ์จิตวิญญาณของความสัมพันธ์ที่มีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเป็นพันธมิตรหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกันเนี่ย นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยังบอกด้วยว่าจะทำงานอย่างใกล้ชิด กับนายกรัฐมนตรีแพทองธารเพื่อเดินหน้าความสัมพันธ์และความร่วมมือไปสู่ ผลประโยชน์ที่มีร่วมกันต่อทั้งประเทศและประชาชนของทั้งสองประเทศรวมทั้งสร้างสันติภาพเสถียรภาพและการพัฒนาในภูมิภาคและระดับโลกไปพร้อมกัน นี่คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตผู้นำคนปัจจุบันของกัมพูชานะครับขณะที่คุณพ่อของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็คือสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองครับ Facebook ของสมเด็จฮุนเซนก็มีการเผยแพร่ภาพพร้อมเอกสารแสดงความยินดีที่ลงนามโดยสมเด็จฮุนเซน ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานวุฒิสภากัมพูชาเนื้อหาในจดหมายที่จ่าหน้าถึงว่าที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารระบุเลยนะครับว่าในฐานะประธานวุฒิสภาขอแสดงความยินดีต่อการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย จดหมายของสมเด็จฮุนเซนยังระบุด้วยนะครับว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและความร่วมมือของทั้งสองประเทศจะเดินหน้าอย่างต่อเนื่องภายใต้การเคารพซึ่งกันและกันและคำมั่นสัญญาที่จะรักษาสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองของทั้งสองชาติภูมิภาคและประชาคมอาเซียนก่อนจะลงท้ายจดหมายถึงว่าที่นายกแพทองธารนะครับบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จสมปรารถนามีสุขภาพดีและมีความสุขต่อไป ก็ถือได้ว่าเป็นชาติแรกๆเลยนะครับที่แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการต่อว่าที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรทีนี้อย่างที่เราบอกนะครับว่าสถานการณ์ข่าวในประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าคนจำนวนมากที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้ติดตามตั้งแต่ช่วงเช้าและเห็นข้อมูลเห็นรายละเอียดค่อนข้างมากแล้วเพราะฉะนั้น WorldWhyLive เนี่ยคงจะไม่ย้อนรายละเอียดอะไรมากมายแต่จะชวนไปดู ท่าทีจากสื่อต่างชาติที่เขามองสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้ว่าเขามองสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับมีหลายสื่อเลยนะครับวันนี้เราหยิบขึ้นมาทั้งสื่อตะวันตกสื่อตะวันออกสื่อในเอเชียสื่อในยุโรปสื่อในอเมริกา เริ่มต้นจากสื่อญี่ปุ่นก่อนก็แล้วกันนะครับนิเคอิเอเชียสื่อของญี่ปุ่นได้ถึงอธิบายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยเป็นลูกสาวคนเล็กของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศที่มีอายุน้อยที่สุด นิเคอิเอเชียบอกเลยนะครับว่าเป็นอายุที่น้อยที่สุดในเอเชียด้วยวัยสามสิบเจ็ดปี นิเคอิเอเชียบอกว่าการขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารถูกมองว่าอดีตนายกทักษิณซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพรรคเพื่อไทยและเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศ น่าจะต้องสร้างเงาอยู่เบื้องหลังการบริหารประเทศของลูกสาวอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับโดยมีการอ้างอิงบทสัมภาษณ์คุณแพทองธารที่เคยให้สัมภาษณ์กับนิเคอิเอเชียเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาในตอนนั้นเนี่ยคุณแพทองธารบอกกับสื่อญี่ปุ่นอย่างนิเคอิเอเชียบอกว่า ดิฉันมีความสัมพันธ์กับคุณทักษิณในทุกวิถีทางเท่าที่เป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องครอบครัวเราพูดคุยกันทุกเรื่อง รายงานของนิเคอิยังอ้างความเห็นของดันแคนแมคคาโก้ครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการเมืองไทยปัจจุบันเป็นศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางของสิงคโปร์ชี้เลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่เชื่อว่าคุณทักษิณต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเองและที่ผ่านมาก็เป็นที่รับรู้กันว่าคุณทักษิณมักแต่งตั้งตัวแทนของตัวเองขึ้นมาแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณทักษิณคาดหวังเท่าไหร่นักแต่การขึ้นมาของคุณแพทองธารซึ่งเป็นลูกสาวน่าจะทำให้ไม่ต้องเกิดการเจรจาต่อรองใดๆอีกต่อไปทำให้คุณทักษิณสามารถใช้คุณแพทองธารเป็นอำนาจทางตรงได้เลย ต่อมาเป็น The Guardian ครับ The Guardian สื่ออังกฤษ ระบุในเนื้อหาข่าวระบุว่าคุณแพทองธารมีบทบาทสำคัญในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดโดยเธอเข้ามาเรียกคะแนนเสียงจากกลุ่มผู้สนับสนุนคุณทักษิณชินวัตรในฐานะที่เป็นลูกสาวของคุณทักษิณและเธอเขาเคย ก็ได้รับการวางตัวให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยแต่ว่าพรรคเพื่อไทยในตอนนั้นก็ตัดสินใจเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินให้มาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ว่าในวันนี้รายงานของ The Guardian เขียนไว้ว่าคุณแพทองธารซึ่งไม่เคยมีตำแหน่งทางการเมืองมาก่อนกำลังจะเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยในช่วงเวลาที่การเมืองไทยกำลังมีความไม่มั่นคงอย่างมากครับเป็นความไม่มั่นคงที่ The Guardian บอกว่าเกิดขึ้นหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาและมีการถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินจากการเป็นนายกรัฐมนตรี The Guardian ยังอ้างความเห็นนักวิชาการด้านการเมืองไทยที่อธิบายสถานการณ์ในเวลานี้ว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งรวมถึงฝั่งอำนาจเก่าที่เคยอยู่ตรงข้ามกับพรรคเพื่อไทยมาก่อนเนี่ยน่าจะยังจับมือกันอย่างเหนียวแน่นเพราะทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่ต้องการให้พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคที่สืบทอดอำนาจมาจากพรรคก้าวไกลได้มีอำนาจทางการเมืองแต่ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรก็อาจจะมีข้อจำกัดในการชี้ทิศทางการเมืองมากกว่าที่ผ่านมานะครับเพราะว่าในเวลานี้เดอะการ์เดียนมองว่าเขาน่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสบายใจนักที่ต้องให้ลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนื่องจากตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเองก็น่าจะรู้ดีว่าที่ผ่านมามีการฟ้องร้องนักการเมืองเกิดขึ้นในประเทศไทยสูงมากนะครับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธาร ก็จะเป็นเดิมพันที่สูงเช่นเดียวกัน อ่ะไปดู ซี เอ็น เอ็น กันบ้างนะครับ ซี เอ็น เอ็น สื่ออเมริกันตั้งข้อสังเกตการขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณแพทองธารชินวัตร โดยการเปรียบเทียบย้อนกลับไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งเป็นนายกหญิงเหมือนกันก็คืออดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของคุณทักษิณชินวัตรในพรรคเพื่อไทยนอกจากนี้ ซี เอ็น เอ็น ยังมองถึงสถานการณ์ที่ฝ่ายคุณทักษิณไปจับมือตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่มีอดีตทหารสนับสนุนซึ่งเป็นคู่แข่งเดิมหลังพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งถล่มทลายด้วยการหาเสียงด้วยนโยบายแนวทางปฏิรูปด้วย ไปดู บี บี ซี นะครับรายงานของ บี บี ซี ยกกรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลและการถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินจากการเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินถอดถอนคุณเศรษฐา บี บี ซี มองว่านี่เป็นเหมือนสัญญาณเตือนต่อคุณทักษิณไปในตัว บี บี ซี นั้นทวนความจำเลยนะครับว่าตัวของคุณทักษิณเองเนี่ยก็มีข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจากการให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาติระหว่างลี้ภัยอยู่ต่างประเทศซึ่งถ้าถูกตัดสินผิดจริงอาจทำให้เขาถูกตัดสินจำคุกหลายปี ก่อนที่ บี บี ซี จะมองย้อนว่าว่าที่นายกแพทองธาร ว่างานในฐานะผู้นำประเทศของว่าที่นายกแพทองธารนั้นจะเต็มไปด้วยความยากลำบากครับเพราะว่าความสำเร็จในอดีตของพรรคเพื่อไทยคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยผู้มีรายได้น้อยแต่ว่าสภาพเศรษฐกิจของไทยในตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มถดถอยมีความท้าทายเชิงโครงสร้างในระยะยาวซึ่งอาจจะไม่ตอบสนองกับแนวทางที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายประชานิยมแบบที่พรรคเพื่อไทย เคยทำ นี่ ไปดูสื่อสิงคโปร์ใกล้บ้านเรานะครับมีของ Straits Times Straits Times เนี่ยมีช่วงหนึ่งรายงานอ้างความเห็นของผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองที่ดูเหมือนว่าจะเสียงแตกถึงสัญญาณการถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินจากการเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งหลายคนมองว่านี่คือ รอยปิร้าวระหว่างการพักรบ ระหว่างขั้วของคุณทักษิณชินวัตรกับขั้ว อนุรักษ์นิยมแต่ว่าการขึ้นมาสู่ตำแหน่งของลูกสาวคุณทักษิณชินวัตรก็คือคุณแพทองธารชินวัตรที่ขึ้นมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ก็ยังมีการมองว่านี่ก็ยังสะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าจะเกิดรอยปริแตกระหว่างคุณทักษิณกับขั้วอนุรักษ์นิยมแม้ว่าขั้วอนุรักษ์นิยมจะถูกมองว่ามีบทบาทในการถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินแต่ถึงอย่างนั้นการขึ้นสู่อำนาจของคุณแพทองธารชินวัตรก็ยังสะท้อนถึงอิทธิพลและอำนาจที่ยังสูงของคุณทักษิณชินวัตรอยู่ดีขณะที่ Channel News Asia สื่อสิงคโปร์อีกเจ้าหนึ่ง ระบุเลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยคุณทักษิณชินวัตรที่ผลักดัน ลูกสาวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยกำลังเล่นเกมที่เสี่ยงครอบครัวชินวัตรกำลังเล่นเกมที่เสี่ยง และนี่เป็นการผลักลูกสาวของคุณทักษิณ มาสู่จุดที่อาจจะเป็นจุดเปราะบาง และถือได้ว่าเป็นการพนันครั้งใหญ่ ของคุณทักษิณชินวัตร มีการประเมินเลยนะครับว่า เมื่อคุณแพทองธารมาอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นไปได้ที่คุณแพทองธารนั้น อาจจะสะดุด ล้มลง จากการทำหน้าที่นี้และนี่คือความเสี่ยง ไม่ใช่แค่กับตัวคุณแพทองธารเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นความเสี่ยงต่อตระกูลชินวัตรด้วยขณะเดียวกันถ้าคุณแพทองธารขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีและไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ของประเทศไทยในตอนนี้ได้ นี่ก็จะเป็นจุดจบ ของพรรคเพื่อไทยและตระกูลการเมืองชินวัตรเช่นกัน และจะทำให้พรรคประชาชนซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่พรรคก้าวไกลถูกยุบ มีพลังมีคะแนนเสียง ในการเลือกตั้งครั้งหน้ามากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ทุกคนมีความเห็นอย่างไรกับสื่อต่างชาติที่รายงานเรื่องนี้นะครับเมื่อวานนี้เราก็หยิบเอากรณีที่คุณเศรษฐาถูกถอดถอนมาเล่าให้ฟังว่า ในมุมมองสื่อต่างชาติมองกรณีนี้อย่างไรวันนี้ก็มีกรณีของคุณแพทองธารนะครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรทุกคนมองว่าสื่อต่างชาติมองการขึ้นมาสู่อำนาจของคุณแพทองธารชินวัตรครั้งนี้ เห็นด้วยเห็นต่างมองตรงกันหรือมองต่างกันอย่างไรเชิญทักทายเชิญพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.